Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับผมพบกับ somchat fishing thailand ครับ กับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติเช่นเคยครับ วันนี้มาเข้าสู่ EP ที่ 61 แล้วนะครับผม ฝากนะ FC ทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับผม วันนี้มาที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ เช่นเคยครับ มาพบเจอกับ FC กับนานาแต่ละท่านครับที่หมายนะครับ ที่อ่อยเหยื่อไว้แล้วทำนั่งร้านไว้นะครับผม เดี๋ยวไปเจอกัน ที่หมายเลยนะครับผม วันนี้ น่าจะใช้ เหยื่อตกปลา ของน้าป้อมคนหลังคันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะได้ตัวแค่ไหนแล้วไปชมบรรยากาศนะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ว่าวันนี้น้ำจะลดไปมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยนะครับผมครับ ตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ มาดูนะครับนะอยู่ตกปลาอยู่สองท่านนะครับผมที่เหลือ เดี๋ยวตามมานะครับผมบรรยากาศวันนี้หมายอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ เลยสนามแข่งมานะครับ น้ำลงค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อวานปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับสภาพบรรยากาศ สภาพหมายนะครับ ว่าจะได้ตัวไปหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับ ตีไปสองท่านนะครับ 4-5 คันนะครับผม วันนี้น่าจะใช้เหยื่อสูตรของน้าป้อมนะครับ คนหลังคันนะครับ ทวิกฟิตนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ลงหลายอาทิตย์แล้วนะครับผม ครับผมก่อนตกปลามาชมบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับผมแพตกปลาอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ ตอนนี้เป็นนั่งร้านนะครับผม
Wow.
หมายค่อนข้างกว้างนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่มีหมายลงก็ลองมาดูกันนะครับ ที่ไหนมีลงก็ลงได้เลยนะครับ นี่นานาอยู่นะครับตก4คันนะคนละ4คันนะครับถ้ากินก็เอาไม่ไหวแล้วนะครับผม วันนี้ต้องขออนุญาต FC นะครับวันนี้ เหยื่อตกปลา The Big Fish 2นะครับเหยื่อสูตรสำหรับปลานิลปลายี่สกนะครับชิงหลิวสปิ๋วนะครับผมของน้าป้อมคนหลังคันครับจากเชียงรายนะครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับผม เหยื่อตัวนี้ไม่มีขายในท้องตลาดนะครับต้องสั่งทำเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูนะครับว่าเหยื่อตัวนี้จะใช้ได้ผลกับหนองปลาไหลหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมครับผม
โอ้นี่วะกี่ขั้นอะไร
มาแล้วครับตัวนี้ น่าจะปลานิลนะ สายสวยอยู่ครับ ได้ปิ้งย่างแล้วนะครับวันนี้สุกี้ยากี้ สายโอเคนะครับ 4-5 นิ้วเช่นเคยนะครับผม กับเซียนเป้นะครับผม ผู้พิชิตนะครับหนองปลาไหลนะครับ
พักเลย ไม้เยอะตรงนี้ ที่เยอะขึ้นมา
แล้วครับเหยื่อกุ้งครับผม
สวย
สวย5 นิ้ว
3 ตัวโล
50 ตัวโล
191 91เด้อ
นี่ไม่ขาดเนาะ
กดแล้วกดแล้ว ว่าตัวแรกผมนึกว่าล้มเลยเห็นหางนั่น กดไปรอบนึงเลยนะ
ดึงไปซะตึงเลย อยู่
สองหลังเลยมั้ยน่ะ
หลังเดียวพันกัน
ติดกันเหรอ
มีไซส์อยู่ โอ้พันกันกี่คันวะ
วิ่งยาวนั่น
ไม่มีใครว่าไปตีด้วย ไม่มีตัวมีตี ตัวมีตีอันนี้นะ
พรุ่งนี้ผมไปตีเมื่อวานนี่แหละ
นี่เลย
ตีเมื่อวานนี่ก็กินเยอะ
พี่ตักให้หน่อย มันพันกันเยอะ ได้ของ
แต่ไม่ได้ของ
แต่เต็มปากเลยไม่หลุดอ่ะ มันวิ่งไปยาวเหลือเกิน ไปข้างบน
ท้องเหรอ
ป่ะ
ปาก
มันโดนคีบ เจอตะขอใหญ่ก็เต็มปาก โอ้ หลายครั้งแล้วนะ อยู่ เต็มพุง
อยู่มานานแล้ว
น่าจะอยู่นานแล้ว ทางจะวิ่งทำไมทางโน้นพ่อเอ้ย เอาละครับไซส์สวยๆครับผม
ตัวแล้ว ได้เปล่า รักเฮ้ย คอกอยู่นี่ คอกอยู่นี่
ปิดเครื่องเลย มันปิดปุ๊บเลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยตกแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
เนี่ยต้องเอาอย่างนี้ใช่ไหมมันถึงจะอยู่
โอ้โหคาอยู่แท้
ไม่อยู่อีก
ๆหลุดปึ๊ดเลย
เพิ่งจะลงเพิ่งปลาเพิ่งจะเข้าเลย อย่าแบบนี้ละ
โอ้อยู่ วิ่งมาเร็วๆวิ่งมาเร็วๆอย่าลีลา
มันลอยเลยพี่ลอยมาเลย ลอยเลย ไม้มันเยอะ ลอยเลย
สวยๆครับ ไซส์มาตรฐานจริงๆ พอเห็นตัวอยู่นะไซส์นี้เนาะพอเห็น
โอ้10 กว่าตัวนี่ก็เยอะแล้วนะ เหมือนเราพวกเราไปติดดึงหย่อนดึงหย่อนนั่นเลย
นี่ครับมาอีกตัวครับตะเป้นะครับผม คันพุ่งเลยนะครับเอาแทบไม่ทันนะครับกินเรื่อยๆนะครับแต่ออกอย่าห่างตัวนิดนึง รอดูสายๆนะครับ ทางนี้ครับทางนาลิกนะครับ แต่เพื่อนๆนักตกปลานะครับ โอ้ นะครับทางนี้ก็เข้าเรื่อยๆนะกินเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ด้านขวามือจะกินดีกว่านะครับ ค่อนข้างกินจัดนิดนึง ด้านซ้ายยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ดึงเรื่อยๆนะครับผมแต่ไม่ทันนะครับผมปลา นะครับข้างต้นข่อยนะครับต้นใหญ่ครับร่มเย็นสบายครับผม บรรยากาศน่าตกมากนะครับ ที่สำคัญน่านอนมากเลยนะครับเนี่ย
โอ้คนหนานานนะ
วันนี้เสียบอลมานะครับ เอาปลาขึ้นอีกแล้วครับ
นั่งตั้งนานนี่วัด มาตัววัดเบ็ด
ไหนปะ แค่มาซะงั้น
โอ้โหปลากินเลยแล้วครับตรงนี้
เอาแล้วนะ
ธรรมชาติ
ผมก็จะส่ง เบียดบอล ไม่ตัวเรียกพี่นัทมาเล่นนะ ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละเวลามาก็คุยเหมือนเดิมไปเลย
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา ว่าจะมาแป๊บเดียว เที่ยงก็กลับ
เดี๋ยวกลับพร้อมกันนะพี่สัก3-4 โมงนะ
กำลังจะก่อไฟเลย
มาจวดกัน เฮ้ยแต่ว่าแนวโชว์กล้องด้วย
ครับพอได้ตัวครับ
มีเบียดทางนี้บอล
นะ
เบียดทางขวามือทำบอลลงซ้ายนะต่อพิชาติมาแล้ว
เบียดฝาขวาได้เลยไหม เป็นขวาเลยตากับฝาขวา
เดี๋ยว
จะขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวนี้ปลาต้องเข้าฝั่งนี้แล้วนะ
ถ้าฝั่งนี้ใช่ไหม หนูก็ละอ่อยตั้งเยอะขนาดนั้นนะ
ตรงกลางไม่เอาแล้วนะ อยู่ไหม
อยู่
อยู่ไหม มันไปคือความไปเปกนี่กัน
ปล่อยมันไหลไปเลย
กดเลย
มันไหลไปรอบนึงแล้วเมื่อกี้
นะ
ตกน้ำไปแล้วรอบนึง
มันไม่ตื่นนะเหมือนของผมนั่นแหละตั้งโดดนั่นแหละ
โดนเลยล่ะไหลไปแล้วเมื่อกี้
ท่านหมาผมไม่ได้เอามา
ให้มันไหลไปเลยถึงอยู่ ปล่อยต่อยิ่งงี้งั้น
กำลังสวยครับผม
8 เซนมั้งเนี่ยกระสือ10 เซน8 เซน
กินแล้วให้มันอยู่เลยเกิน เบอร์อะไรวะเบอร์ เกินเบอร์หนึ่งเลย
เดี๋ยวต้องมา
เบอร์สามมั้ง
เบ็ดไอชันใหม่นะของผมได้แล้ว เหยียบมาเลย
ฝั่งนู้นเอาอีกแล้วนะครับ
ได้เยอะเลยนะของนู้นนะ
ฝั่งนู้นกินดีนะครับผม น่าจะเกือบ50 โลแล้วมั้งครับผมว่า
เดี๋ยวผมไปอัดเกม
เอาใจช่วยครับ
นะครับ อะไร
เหยื่อพิชาติก็ไม่ธรรมดา
โอ้ยอยู่โอ้โหใหญ่เว้ย
อยู่กัน อยู่แหละ
อยู่ เอา
เอาอยู่คือแบบว่า
โอ้
<laughs> อยู่แบบว่า
ไม่ใช่มันดึงเลย
มันจะติดพักเลยมันติดพักตรงนั้นน่ะ
โอ้โหใหญ่นะบอล
เอาเอาอีกแล้ว
โอ้โหอุตส่าห์ ปล่อยก่อนนะ
ติดพักตรงนั้นน่ะต้องดึงพี่อัดเข้ามาเลย ค่อยมาผ่อนแถวๆนี้
อุตส่าห์ปล่อยให้มันดึงจูดไป วันนี้ ก่อไฟแล้วครับผมกำลังจะย่างปลานะครับผม ย่างปลาเดี๋ยวไปช้อนกุ้งครับผมก้อยกุ้งด้วยนะครับผม
นี่
ครับผม
หาตีปลาอยู่ครับ
กำลังทำปลาอยู่นะครับผม เรื่อยๆนะครับผมไม่มีหมดครับปลาเยอะมากครับแต่อยู่ในน้ำครับตอนนี้
ผมแม่ ฮะ กำลังย่างปลาเนี่ยเขามาบอกเขาอ่ะ
ข้าวเหนียวนะบอกข้าวเหนียว
เอาซื้อมาจาก10 บาทนะ ซื้อมาจาก20 บาทนะ ร้านตำส้มอยู่ตรง นั่นมีมั้งหมู่บ้าน
ร้านตามส้มร้านไหนก็เอา
ฮะ มีมอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำเด้อออกมา กำลังย่างปลาเนี่ย ไอแดนมาหอดตะมั่งมาไอแดนมาเนี่ยเอาเลยแดนมาสิ เห็นแล้ว มีดยัง
ทำไมเอ้าไม่ขาแล้ว ทำไม
เอ้ยไฟไหม้
ไม่ใช่ชัดแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ฮะ
อยู่แล้วอยู่แล้วที่นี่ เรียบร้อย
อยู่ใช่ไหมอยู่จริงๆด้วย
อยู่ไหมเพื่อน
โอ้โห
อัดโหดเลยนะ
พี่นัทพี่เป้เหยื่อถึงจะ
ตักไหมตักไหม
อยู่ดูดิ
แม่นดีไหม
เหนียว
เดี๋ยวรถมันทิ้งไว้แต่เมื่อวาน
ไปแล้วครับกลับบ้านแล้ว
น้ำอ่ะน้ำอ่ะ
ครับตัวสวยๆครับผม50 ตัวโล
แต่ก่อนไซส์นี้เนี่ย
50 ตัวเลย
แต่ก่อนตกไซส์นี้เนี่ยได้เลยเว้ยดีใจ
ตกใจด้วยเหรอ
ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่เป็นไร
ซื้อเขา
ฮะ ไปที่เขา
ซื้อเขา ซื้อข้าวไม่ใช่ซื้อเขา โอ้นี่มันกินตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ตีเบียดได้เลยนะ
ไม่ได้ผมตีฟังเนี่ย
ตีเข้าช่องได้เลยนะ
ผมจะตีใส่เฮ้ยใช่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 ไปกินแล้วโอ้ยมาถาดใช่ปะ
เออ เดี๋ยวเขาดีจริง่
อยู แล้วครับโอ้ยอย่ามาบาป
ดีเดี๋ยวเขา ดีจริง
เยอะดีอ่ะ
หมุนซ้ายโอ้หมุนซ้ายเหมือนกันเลยพอดีเจอกันได้เลยนะ
ไม่ปล่อยให้หลุดเลยนะลอยน้ำไปเลยนะ
เป้ว่างไหมนั่น
ว่างครับ
ว่างเยอะเลย
เห็นตัวไหนอยากเจอไหนก็ใส่แล้วครับ ให้สวยๆครับ
โอเคครับผม
นะบอกแล้ว
พี่เป้เนี่ยผมมาตีตรงนี้ผมได้
ผมบอกว่ามา3 หลังพอ
โอ้โห
พี่เป้ผมอยู่ตรงเนี้ยผมได้เข้ากล้องเต็มๆเลยนะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้แล้วเนี่ย
โอ้กันน้อยใส่กับนี้เลยโอ้กันน้อยแต่
ไม่เข้าจับ
ตกปลาไปมีแต่ตัวเ
หลอกน้อยแต่กัน นี่ยัง
โอ้โห
โอ้ย เอาเลยโอ้ยกดเลย จัดเลยครับอยู่ไหมอยู่โอ้ยคันหมาแล้วครับ
อยู่ดิ
แล้วใครบอกปลาไปกินฝั่งนี้มันกินแต่เมื่อวานแล้ว พี่มานั่งเมื่อวานเลย
ดีนะบนอีสายเหมือนกันเลย
มีคนมาตีแก้วเนี่ยเมื่อวานนี่มาตี เฮ้ย
โอ้ไปไงต้นนะ
เบ็ดผมนั่นนะโอ้ยเพิ่งลองตะกี้เนี่ยอย่าบ้าบา ใส่ครับใส่เลยใส่กระชังเลย มาแล้วครับใส่สวยๆครับ
โอ
เบ็ดห้มานครับ
สุดยอดครับลำอยู่เหมือนเดิมครับ
ใส่ซ้ายชายไปเลยเด้อ
โอเค โอเค
เบ็ดหมานเขาเบ็ดหมานก็อย่างนี้แหละ
เต็มปาก
มันเลยความหมัน
คันต่อผมนั่นน่ะมันหักแล้วคันต่อผมอยู่ไปหา มันหักแล้วผมเอาเหล็กเสียบไว้ในแล้วพัน
ขนาดคันใหญ่ยังพุ่งเลยนะคันเล็กอย่าไปเหลือนะ
พูดจากกัน ไม่นาน
โอ้ตอนนี้เบ็ดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอ้มีเพื่อนๆน้าๆน้องๆหลายๆท่านเลยนะครับ มาตกปลา แนวจวดกันทั้งนั้นครับเนี่ย สนุกสนานครับผม
บ่มีแต่ผู้สาว
ไม่มีแต่ผู้หญิงนะครับผม
ไข่ปลาย่างตัว
ดูนะครับ
เอากาแฟไปแดกก่อนไป
ปลาก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับผม โอ้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจครับมาดูได้นะครับผม
โอ้โห
ปลาฝั่งนู้นกินนี่นะครับผมมานะครับน้องบอลนะครับผม
สวัสดีครับ
น้องบอลนะครับผมพี่เป้ด้วยนะครับผม
พี่แดน
ไปดูนี่ครับ
ดูหน้าเด็กใหม่ครับ
เป็นโลเลยนั่นน่ะ
ขาใหญ่ของเรานะครับผมเด็กใหม่นะครับผมแดนบุรีรัมย์นะครับผม
พี่แดน
เคยได้ยินชื่อ
ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
ยังเคยได้ยินไหมครับชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วนะครับ
ดังในทางที่จวดอย่างเดียว
โอ้โห วันนี้เมียอุตส่าห์ให้ออกมานะครับนานๆทีนะครับผม
เออ ไม่ได้ปลามึงตายวะ
ไม่ได้ปลาไม่ต้องเข้าบ้านนะวันนี้ครับ
เออ <laughs>
ปลาเข้าเรื่อยๆนะครับผมนะ
ต้องสแกนไวรัสด้วยนะเข้ามา
ใครเข้ามาต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับผม
ได้เลยครับ
เอาอยู่แล้วครับปลาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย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 
เอาแล้วโอ้ยกินดีแท้เลย
เหยื่อดีไหม
อยู่ครับผม
ไม่ทุนละปากเข้ามา
อยู่แล้วไม่ถ่ายวิดีโอให้แกด้วย
ถ่ายอยู่ แกอัดได้อยู่
อัดไปเลยครับ
ปลาเข้าแล้วทุนนั้นนะ
ไม่ต้องรอครับ อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับ ไม่ใช่นักแข่งครับ
ชมครับ ชมคุณ นี่
ใส่ดีเลยครับใส่ดีเลย
นี่กระโดดด้วยมีกระโดดด้วย
เนาะ ชาติไอ้กล้องทางนี้
อ้าวโอ้นี่ครับผม พอได้ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ
เนี่ยจะประสานงานกัน
แต่ใจถึง
กำลังเสียว
วันไว้กันประสานกัน
นี่ครับบรรยากาศนั่ง
ตัวไม่
ครบกัน
ร้านเราครับ
ใหญ่กำลังเสียวครับตัวแค่นี้
เอาชมปลดปลาใส่ปลาด้วย
ตัวไม่ใหญ่ครับ3 นิ้วครับ4 นิ้วครับผม
จับ
ไม่ใช่หรอ
โอ้
อยู่ตรงนี้เอง
คน
โอ้
ล้างกัน ใช่สัตว์ ผมมาใส่ปลาให้
ไม่ใช่ละ เดี๋ยวจะ น่าประมาณนี้ จริงๆเอาในกระชังลองยกกระชังมูลาเพราะว่าตักกับเรามันมีแต่เหยื่อที่งาเอาในกระชังมาก็
ก้อยกุ้งดีกว่า
กินแม่ทั้งขี้อ่ะนะ
พออยู่
โอ้ปลาน้อยอย่างเยอะ
ต้องเอามาเก็บทีละตัว
เรียกเอาตัว
โอ้ใช่พี่ชาตินี่มันใช่นี่ อันนี้น่าจะนักอยู่
เรียกเอางาม
ไม่เอากระชังนั่นแหละ
แล้วหักไว้ไหลเลย
นี่ชาตินั้นมันใส่เพศดีกว่า
นี่แปดอันพุ่นเลย
ฮะ
นี่ยังนักอยู่กุ้งอ่ะ
เก็บหักมันดัง
รู้
หักไว้ใส่แน่บุ๊
กุ้งนักขนาด ไม่ใช่อาสาเพศดีกว่า ฉันเอากุ้งนักขนาดหันไหวแต่มัน
ก้อยใส่อย่างบานเลยหมอมาเลย มาเต้นออกสวดสวดเลย
อยู่ที่ได้กินแน่
พริกผงชูรสพอแล้ว
นักขนาด
เออนั่งนั่ง
เข้ามา
ถ้าไม่ได้กินก้อยกุ้งนี่เสียชื่อหมดเลยนะ
นี่ดิเต็มเลยดิ เอา ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาใส่ร่วมกันนะ แยกไว้นะค่อยมาเลือกยาก
เออนั่นแหละเออ
ดิ
ไปเราไหม
เอาไปใส่นี่ดีกว่ามั้งอ่ะไม่ต้อง
พอแล้วเนี่ย
ให้เราถังเป่าน้ำมาดีกว่ามาเท
พอแล้วเนี่ย
ใส่นี่ เฮ้ยอ๋อ
ไว้ที่นี่ก็ได้
ใส่แล้วก็ได้
ใส่แล้ว นะเลือกเอานักเดียว
มันจะเลือกยากไง
ได้เยอะอยู่
นี่ให้พี่แดนว่างงานเนี่ยเลือกเอา
อ่ะ เลือกใส่เลยนะโอ้นี่แจ๋วเลยเนี่ยนะ
เราให้เรียนอยาก
ใส่ไงเลยเนี่ย
มีอันนี้ใส่เลย
มีถังเปล่านะเนาะ
นี่เลือกเส้น
อ่ะ
แต่นี่เลยไหมก็เลือกเอา
เนอะ
ทางนั้นทางอะไรล้างดิ
เช่นเดียวเหมือนกันแหละ
อันนี้เอาใส่
อันนั้นมันใส่นี่
ตกปลาใส่ตกปลา
เออมันใส่นี่ก่อน
หรือว่า
เลือกเลยเอาใหม่ก็ได้
ฮะ
มันใส่ก้อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเลือกแล้วใส่แยกใหม่ก็ได้
เอาหรือว่าใส่นั่นเอา
เดี๋ยวล้างดีกัน
เอา
เดี๋ยว
เอา
เอาใส่นี่เอา
ไอ้แดง
เอา
ฮะ
อะไรของมันมา
เนี่ยมาใส่กระปุกนี่
เอาพอแล้วได้พอแล้ว
วุ่นวาย เอายังเสียใส่กระบอกใส่ย่างไหม
เอา เลือกเอา
เลือกใส่
ใส่เลยเอา
มา
ก้อยอ่ะ ใส่ละ
มาละ นั่นเนี่ยเดี๋ยวสองอันนี้กับป้อเนี่ยเดียว
ใส่ร่วมกันแล้ว
ยังนักเลย
เดี๋ยวสิวิ่งมาเก็บเอาสิเนี่ย
ใส่เอาเลย